ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า และ FC ทุกท่านครับผม วันนี้ ทีมงานทวีทรัพย์บาดาล ก็ได้เข้ามาทำการ ติดตั้งชุดสูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ให้กับลูกค้า FC ของเราที่จังหวัดลพบุรีครับผม ก็เดินทางกันมาตั้งแต่5 ทุ่มนะครับมาถึงเมื่อเช้า8 โมง ตามคำเรียกร้องของ ลูกค้าครับผม FC เรียกร้องให้ มาติดตั้งให้ครับผม คนอื่นก็ไม่เอาครับผมเอาช่างโจคนเดียวเท่านั้น เราก็ขัดใจลูกค้า FC เราไม่ได้ซะด้วยครับผม ก็ได้เดินทางเข้ามาติดตั้งให้ลูกค้าครับ ในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งครับผม ปั๊มเราจะใช้เป็น ของ Handuro เหมือนเดิมครับผมแบรนด์หลักๆที่ช่างเจาะบาดาล เลือกใช้ครับ ยี่ห้อ นี่เลยครับ 1,500 วัตต์ครับผม น้ำแรงๆพุ่งๆครับ2 แรงครับผม อย่างเป็น ท่อลง submerse เราก็ใช้เป็น เกลียวหัวท้ายเหมือนทุกๆบ่อครับผม คือขั้นตอนการติดตั้งเราจะทำแบบนี้ทุกๆที่ครับผม มาตรฐานของช่างครับ ในส่วนของบ่อบาดาลครับผม จุดนี้ ทีมเจาะของเรา ทำความลึกไป 120 เมตรครับผม เจาะไป 120 เมตร ลงกันทรุด 6 นิ้วไปที่ 30 เมตรครับผมบ่อนี้หน้าดินลึกหน่อย ในส่วนท่อ 4 นิ้วก็ ลงไป จนถึงก้นบ่อแล้วครับผม 120 เมตรครับ ปริมาณน้ำในบ่อที่เราเจาะได้ก็อยู่ประมาณ 5-6 คิวครับผมบ่อนี้ ก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับพื้นที่ที่ค่อนข้างจะหาน้ำยากหน่อยครับผม ตอนนี้เราก็ทำการสูบทดสอบครับผมปริมาณน้ำ ในบ่อบาดาลครับผมว่า ได้กี่คิวครับผม เบื้องต้นตอนนี้เริ่มทำการสูบทดสอบ ปริมาณน้ำจะอยู่ที่ประมาณ8คิวครับตอนนี้ เดี๋ยวรอชมไปเรื่อยๆครับว่าระดับคงที่จะได้ประมาณกี่คิว ครับผม ในขั้นตอน การติดตั้งของเรา ก็จะทำการเทปากบ่อให้ ทุกที่ครับผม เทปูนปากบ่อเพื่อ กัน น้ำซึมกันหญ้าขึ้นข้างบ่อบาดาลครับผม ทำงาน ให้ได้เต็ม 100% ครับ ตอนนี้เราก็สูบทดสอบกับแผง APD 580 วัตต์ครับผม 4 แผงครับ พื้นที่ของลูกค้าก็ เนื้อที่ประมาณครับผมเนื้อที่ประมาณ คร่าวๆน่าจะประมาณ 7-8 ไร่ได้ครับตรงนี้ ลูกค้าก็ ว่าจะทำเป็นฟาร์มไก่ชนครับ ตอนนี้มีฟาร์มอยู่แล้ว ครับผม ก็เลยจะขยายฟาร์มไก่ชนเพิ่ม น้ำไม่เพียงพอครับผม ก็เลยให้ทาง ทีมงานของเรา เข้ามาทำการเจาะบ่อบาดาลและก็ติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์ให้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณครับผมประมาณ เที่ยงตรงครับประมาณเที่ยงตรง ดูจากพระอาทิตย์กับ เงาครับผมก็ประมาณเที่ยงตรงแดดแรงๆเต็มที่ครับตอนนี้ ปริมาณน้ำยังไหลคงที่อยู่ครับ